สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับคลิปวิดีโอน้ำหอมในวันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่ผู้ชายสายโรเมนติกนะครับน่ากอดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ ก็เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยจะเป็น Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme นะครับ เป็นตัว Eau de Toilette นั่นเองครับ ก็ใน Perfume ในคลิป Perfume Wish List เนี่ยก็มีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็ เป็นตัวที่ผมได้มานานมากแล้วแหละแล้วก็ ผมมันจะใช้เสมอนะครับ เวลาที่เราแบบไป กินข้าวหรือว่าไปเดทอะไรเงี้ยผมก็มักจะใช้ตัวนี้เลย มันเป็นกลิ่นที่แบบว่า มีความ เซ็กซี่มากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมาะกับ ตอนกลางคืนมากกว่า หรือว่าเหมาะกับแบบช่วงเย็นๆลงมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบถ้าคุณไปทำงานมาตอนกลางวัน หรือว่าคุณไปเรียนมากลางวันอะไรเงี้ยก็ฉีดตัวนี้เพิ่มไปได้เลย ถ้าคุณแบบจะไปเดทนะครับ หรือว่าจะไปปาร์ตี้ไปคลับหรืออะไรพวกนั้นนะครับ น้ำหอมตัวนี้มันจะมีความแบบ cardamom ความหวาน cardamom มีความแบบแป้งๆแล้วก็มีความแบบเซ็กซี่ดอกไม้ลาเวนเดอร์ซึ่งมันเป็นแบบว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีความผู้ชายที่แบบว่ามีความเซ็กซี่มากๆมีความแบบ เป็นคนน่ากอดมีความอบอุ่น ดูเป็นแบบว่าโอป้าเกาหลีอะไรประมาณนั้นซึ่งแบบเหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าอาจจะดูเป็นแบบ Korea นิดนึงหรือว่าจะดูเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูใสๆแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความอบอุ่น มีความน่ากอดน่ากินเป็นความแบบผู้ชายเกาหลีอะไรเงี้ยหรือว่าแบบผู้ชายแบบ ที่อาจจะแบบดูมีกล้ามนิดนึงแต่ว่าแบบไม่ได้มีกล้ามมากไม่ได้มีกล้ามมากขนาดนั้นเป็นแบบผู้ชายที่มีความหุ่นดีอะไรเงี้ยดูแบบดูปกป้องเราได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนสไตล์การแต่งตัวเนี่ยผมคิดว่าเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยแขนสั้นก็ได้แล้วนะครับ หรือว่า เป็นแขนยาวที่แบบว่าคอผ่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าเหมาะมากๆ แล้วก็ เป็นกางเกงชิโน่ขายาวหรือว่าขาสั้นสบายๆก็ได้รองเท้าโลเฟอร์หรือว่ารองเท้าแบบ boot shoe boat shoe อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรือว่าแบบ ไปแบบเสื้อคอกลมก็ได้แต่ว่าจะเป็นเสื้อคอกลมที่แบบมินิมอลดูแบบไม่ต้องอะไรเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นแบบผู้ชายใส่ไปเดทได้ค่อนข้างจะเหมาะมากๆเลย แล้วก็เพราะว่าผู้หญิงร้อยทั้งร้อยน่าจะแบบชอบกลิ่นนี้มากๆนะแล้วก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่แนะนำเลยสำหรับผู้ชายที่แบบจะฉีดไปเดทหรือว่าจะฉีดไปแบบเที่ยวกลางคืนหรือว่าจะไปปาร์ตี้กลางคืนอะไรเงี้ยมันเป็นกลิ่นแบบเหมาะมากๆนะครับแล้วก็เหมาะทุกเพศทุกวัยเลย ผู้ชายแบบตั้งแต่วัยมหาลัยอย่างผมเอง หรือว่าจะเป็นแบบผู้ใหญ่ที่ทำงานเพิ่งเริ่มทำงานหรือว่าทำงานไปแล้วหลายๆปีก็ถือว่าเหมาะมากๆเป็นแบบงานพิธีการก็ใส่ได้เหมือนกัน หรือว่า อาจจะแบบว่าไปกินข้าวกับครอบครัว หรือว่าไปกินข้าวกับแฟนอะไรเงี้ยถือว่าเหมาะมากๆตอบโจทย์นะครับสำหรับตัว Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Eau de Toilette นะครับโอเค เรามีน้ำหอมสำหรับตอนช่วงแบบเย็นๆช่วงแบบ กลางคืนกลางคืนไปแล้วเรามาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่สามารถฉีดในตอนกลางวันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีเดือนนึงน่าจะเดือนที่แล้วมั้งที่ผมแบบซื้อ sample น้ำหอมมาแล้วก็พี่เขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ Salvatore Ferragamo Uomo Eau de Toilette นะครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีโน้ตของกาแฟที่แบบว่าผมชอบมากๆมีโน้ตของกาแฟนะครับ ขออนุญาตฉีดแล้วกันเนาะ คือได้มาก็น่าจะน้อยครับ ก็แบบไม่ได้ใช้เยอะนะ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะใช้กลิ่นเนี้ยไปครั้งเดียวนะครับ ผมแบบฉีดแล้วรู้สึกชอบมากเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีเรื่องของความกาแฟนะครับ แล้วก็มีความแบบช็อกโกแลต มีความแอลมอนด์ มีความแบบ วานิลาไซรัปหรือว่าคาราเมลไซรัปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีความแบบเซ็กซี่ มีความแบบผู้ดีผู้ดี ซึ่งแบบว่ามีความ formal ขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถามว่าการแต่งตัวเป็นยังไงก็แบบนี้ก็ได้นะครับ แขนสั้น เสื้อเชิ้ตแขนยาวได้หมดเลย แล้วก็คอกลมอาจจะไม่เหมาะเนาะจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อโปโลนะครับ อะไรประมาณนั้น ส่วนกางเกงยีนก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าแบบกางเกงชิโน่ กางเกงแบบสแล็กที่อาจจะดูเป็นทางการขึ้นมานิดนึง แต่ว่า ถามว่ากลิ่นเนี้ยใช้ได้กับ สถานการณ์ไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนก็ผมคิดว่าได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันที่บางทีเราอาจจะแบบไปเดทในช่วงกลางวันเนาะในร้านอาหารครับ หรือว่าในแบบไปเดินห้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ากลิ่นเนี้ยมันเหมาะกับทั้งกลางวันเลย แล้วก็ทั้งเย็นๆหรือว่ากลางคืนเลยอะไรประมาณเนี้ย เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบโน้ตกาแฟค่อนข้างจะชัดมากแล้วก็ดีมากๆครับผมเป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบอยากตามหากลิ่นของโน้ตกาแฟ ซึ่งตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วก็การแต่งตัวก็ถือว่าแบบได้หลายๆสถานการณ์อาจจะเป็นแบบทางการขึ้นมานิดนึงหรือว่า casual เบาๆก็ยังได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ส่วน เหมาะกับใครเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับทั้งผมเองแล้วก็แบบวัยที่แบบว่า โตขึ้นมาหน่อยก็ถือว่าแบบใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ได้แล้ว แล้วก็ราคาประมาณ 1,000-2,000 เองนะครับSalvatore Ferragamo เป็นน้ำหอมเป็นแบรนด์น้ำหอมที่ราคาไม่ได้แพงสามารถจับต้องได้ง่าย แล้วก็ทุกกลิ่นของเขาเนี่ยมีความคุณภาพดีมากๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของแบบ performance ก็อาจจะแบบ มันมีตัวหนึ่งที่กลิ่นใกล้เคียงประมาณนี้ด้วยเป็นแบบรุ่นพี่แต่ว่าในรุ่นน้องแต่ว่า performance ของเขาก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากจนเกินไปถ้าแบบฉีดกลางวันก็จะฉีดเพิ่มสัก 1-2 สเปรย์ก็ถือว่าพอแล้วแต่ว่าตอนเย็นก็จะสัก 3-4 สเปรย์ก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปเนาะสำหรับตัว Salvatore Ferragamo นะครับตัวต่อมาเรามาเป็นกลางคืนแล้วกันเป็นแบบกลางคืนเน้นเป็นกลางคืนเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบมากๆแล้วก็ ไม่มีไม่ได้นะครับสำหรับตัว Armani Code Profumo นะครับ เป็นกลิ่นที่สีก็ค่อนข้างจะแบบอ่อนๆมากกว่าตัวที่แล้วเนาะแต่ว่าคือมันเป็นกลิ่นที่แบบว่า มีความเข้มข้นอยู่เหมือนกันเปิดมาด้วยความแบบสดชื่นมะนาวลามอะไรพวกนี้แล้วก็ มันมีความแบบอัลมอนด์มีความแบบกัวมอนตามมาท้ายๆนะครับซึ่ง มีความสดชื่นในช่วงแรกๆแหละซึ่งมันเป็นแบบว่าอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งก่อนที่คุณจะออกจากบ้านไปเดทหรือว่าไปกินข้าวอะไรเงี้ยจะต้องรอสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะมีความแบบสดชื่นมานำแล้วก็ช่วง middle note ช่วง base note เนี่ยจะเน้นความแบบ gourmand เน้นความแบบ woody เน้นความแบบหวานหวานสายแบบน่ากอดน่ากินอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ประมาณนั้นส่วนการแต่งตัวผมคิดว่ามีความ formal ขึ้นมาขึ้นนะอาจจะต้องแบบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับหรือว่ากางเกงชิโน่ใส่แบบรองเท้าหนังอะไรประมาณนี้จะมีความ form อาจจะมีความ formal ขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นแบบว่างานที่ออกไปทางพิธีการและหรือว่าไปเดทในภัตตาคารเป็นไปเดทในภัตตาคารหรือว่าไป lounge ไป clubbing ที่มันแบบอากาศไม่ได้ร้อนอากาศแบบค่อนข้างจะเย็นนิดนึงซึ่งตัวเนี้ยมันมีความแบบ synthetic อยู่บ้างนะครับถ้าแบบไปอากาศร้อนๆหรือว่าไป clubbing ในอากาศร้อนๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กลิ่นมันจะแบบเปรี้ยวที่มันแบบไม่ค่อยดีอ่ะถ้าแบบว่าอยู่ในอากาศเย็นๆแล้วคุณเหงื่อไม่ค่อยออกเงี้ยมันจะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเซ็กซี่มากๆน่ากอดน่ากินมากๆจะเป็นผู้ชายที่ดูมีความ spicy เล็กๆน้อยๆด้วยดูมีความแบบดุดันดูมีความแบบ น่าค้นหาแต่ก็มีความน่ารักมีความใสอยู่ในนั้นมีความแบบ อะไรอยู่ในนั้นประมาณเนี้ยซึ่ง เหมาะกับใครก็ ทุกเพศทุกวัยเลยถ้าแบบว่าถ้าคุณอยากจะฉีดน้ำหอมนี้นะแล้วก็ราคาประมาณ 2-3 พันเองนะครับถ้าราคาแบบตามในเว็บไซต์หรือว่าตามในเพจน้ำหอมอะไรเงี้ยซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็ถามว่ามือสองอะผมว่ายิ่งคุ้มเลยนะเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่เราอาจจะไม่ได้ฉีดทุกวันเราอาจจะแบบไม่ได้ฉีดบ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าฉีดตามสถานการณ์มากกว่าฉีดตามแบบไปเดทอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เดททุกวันถูกป่ะก็แบบอยากใช้น้ำหอมที่ มันมีขวดเดียวสำหรับสถานการณ์นี้จบก็ถือว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ performance ก็ดีมากๆติดอยู่ทั้งวันเลยนะฉีดประมาณ 1-2 สเปรย์หรือว่าอากาศเย็นมากๆก็อาจจะฉีดไปสัก 3-4 สเปรย์ก็ถือว่าพอแล้วนะครับอาจจะฉีดที่เสื้อเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แนะนำมากๆแล้วก็เป็นผู้ชายสายปาร์ตี้หรือว่าแบบสายโรแมนติกสายน่ากอดน่ากินอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวที่4นะครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันแต่ว่าพอได้ลองแล้วรู้สึกชอบมากๆนะครับ นั่นคือ Balmain ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่าครับ Balmain Ambergris นะครับ น่าจะมีโน้ตของ ambergris ที่เปิดมาเนี่ยจะมีความแบบ spicy นะครับคือถ้าดมแบบดมไกลๆแล้วรู้สึกว่ามันมีความบ๊วย <laughs> มันมีความแบบยาดมคุณแม่อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นกลิ่นที่แบบว่าที่ผมไปดูรีวิวนะมานะมันจะเป็นกลิ่นของผู้หญิงนะครับซึ่งแต่ว่าพอได้ลองแล้วผมก็รู้สึกว่าผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน มันเนี่ยมันจะมีความแบบ spicy นะครับมีความบ๊วยๆมีความแบบ แปลกๆประหลาดๆนิดนึงแต่ว่า ผมว่าผู้ชายใช้ได้แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้คุณอาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นนี้เลยก็ได้แต่ว่าที่เอามาอยู่ใน list นี้เพราะว่ามันมีความแบบ โรแมนติกอยู่ในนั้นแล้วก็มีความแบบ ประหลาดประหลาดนิดนึงแต่ว่าในความประหลาดนั้นนะผมคิดว่ามันมีความแบบ โรแมนติกดูเป็นผู้ชายที่ ลึกลับดูเป็นผู้ชายที่น่าค้นหาดูมีอะไรที่แบบต้องค้นหาเข้าไปค้นหาเขาจริงๆอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบดูเงียบๆดูขรึมดู ไม่ค่อยอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าดูเขาดูเป็นคนที่แบบว่ามีสมาธิดูมีโฟกัสดีอะไรเงี้ย อันนี้เป็นอะไรประมาณนั้นนะครับส่วน การที่เราจะหาน้ำหอมแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็หายากเหมือนกันแต่ว่าถ้าหามาลองได้ก็ ลองหามาลองแล้วกันแล้วก็แบบคอมเมนต์กันมาได้ว่ารู้สึกยังไงเนาะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมอาจจะแบบไม่ได้ค่อยใช้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมชอบน้อยที่สุดใน5น้ำหอมตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ถามว่าจะเอามาทำไมก็รู้สึกว่ามันเข้ากันได้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโอเคก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ชอบเนาะ มันจะดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อยแหละแล้วก็ ดูเป็นออกไปงานพิธีการอย่างได้เลยนะครับเป็นสายแบบ โรแมนติกที่จะออกไปทางพิธีการอาจจะใส่ไปเดทอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วว่าไปงานพิธีการสำคัญสำคัญหรือว่าไปพบลูกค้าไป ดินเนอร์กับครอบครัวได้แล้วอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูโตขึ้นมาหน่อยหรือว่า 30-40 ไปอาจจะใช้น้ำหอมตัวนี้ได้คือมันก็มีความแบบ ภูมิฐานมีความสูงอายุอยู่พอสมควรเลยนะครับการแต่งตัวก็จะเป็นพิธีการไปเลยหรือว่า formal รองเท้าหนังเสื้อสูทหรือว่าเสื้อเชิ้ตสีขาวสีดำอะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบผู้ชายที่แบบว่าลุคดูเป็นทางการลุคดูมีความภูมิฐานดูมีความขรึมดูมีความแบบ น่าค้นหาอะไรอย่างนั้นนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากแต่ว่าถ้าหามาได้ก็อยากจะให้มาลองกันแล้วกันครับเป็นน้ำหอมผู้หญิงแต่ว่าผมรู้สึกว่าผู้ชายก็ใช้ได้มากๆเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Balmain Ambergris นะครับโอเคผมลืมบอกไปว่าตัว Balmain Ambergris เนี่ยมันเหมาะกับสถานการณ์ที่ ออกไปทางแบบเย็นๆกลางคืนนะครับส่วนตัวต่อมาเนี่ย ผมคิดว่ากลางวันแล้วก็เย็นๆกลางคืนได้ทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือ Parfums de Marly Layton นั่นเองนะครับเป็นกลิ่นที่ผมบอกไปแล้วว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นรุ่นพี่ของ Salvatore Ferragamo Uomo นะครับคือมันเป็นกลิ่นที่ มีโน้ตกาแฟเหมือนกันแล้วก็เป็นกาแฟที่ไม่ได้ชัดเหมือนตัว Salvatore นะแต่ว่ามีความแบบมันจะเป็นกาแฟที่ค่อนข้างที่จะละมุนกลมกล่อมนัวไปกับกลิ่นของช็อกโกแลตกลิ่นของโกมอนกลิ่นของอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีความแป้งๆอยู่ด้วยในท้ายๆกลิ่นอะไรเงี้ย ซึ่งมีความแบบดูโตกว่าดูมีระดับกว่ามีราคาแพงมากกว่าด้วย ต่างราคาต่างกัน 2-3 พันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมอยากจะฉีดผมก็ฉีดได้เหมือนกัน คือกลิ่นแบบดูเป็นผู้ใหญ่ก็จริงแหละแต่ว่าถ้าเด็กๆอย่างผมฉีดหรือว่าเด็กมหาลัยอย่างผมฉีดเงี้ยมันก็จะดูเป็นความแบบดูมีความทางการมากขึ้นดูมีความแบบ หรูหรามากขึ้นดูมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าผมจะฉีดไปไหนผมก็จะฉีดไปงานทางการหรือว่าไปเดทกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยที่แบบว่าจะดูโตมากกว่าผม 2-3 ปีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นแบบไม่ได้ไปเดทกับเด็กหรือว่าไม่ได้ไปกินข้าวกับครอบครัวอะไรเงี้ยนะคือแบบจะฉีดเฉพาะงานทางการหรือว่าไปเดทกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ย การแต่งตัวผมคิดว่าก็แบบนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะไปเปลี่ยนกางเกงสำหรับเป็นแบบชิโน่หรือว่าเป็นกางเกงสแล็ก เสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวได้หมดเลยก็สีอาจจะเป็นแบบสีที่ดูมีความคลาสสิกนิดนึงสีขาวสีดำหรือว่าสีที่เป็น plain ๆไม่ได้สีแบบฉูดฉาดอะไรมากขนาดนั้นนะครับหรือว่าสีแบบ earth tone ก็ถือว่ายังโอเคอยู่อะไรเงี้ยส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าหนังรองเท้า sneaker ที่ไม่มีเชือกหรือว่าเป็นแบบ boat shoe loafer ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับก็มันมีกลิ่นที่แบบมันมีความหรูหรา มีความภูมิฐานมี อะไรทั้งหมดอะที่มันแบบเกี่ยวกับผู้ชายที่แบบสายโรแมนติกอะมันอยู่ในขวดนี้ขวดเดียวเลยนะครับค่อนข้างที่จะออกไปทางแบบอากาศเย็นๆนิดนึงอาจจะแบบว่า clubbing lounge หรือว่าแบบไปกินข้าวในภัตตาคารที่มีความหรูหราขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยส่วนชีวิตประจำวันถ้าคุณชอบกลิ่นนี้จริงๆหรือว่าถ้าคุณแบบมีเงินพอที่แบบจะฉีดได้ในทุกๆวันก็สามารถฉีดได้แล้วนะครับ เหมาะกับทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนหรือว่าตอนเย็นๆก็ตามที่ไปเดทอะไรเงี้ยก็ถือว่าเหมาะมากๆร้อยทั้งร้อยผมว่ามีชอบตัวนี้ 90% แล้วก็กลิ่นเขาจะ develop ไปตลอดเวลาครับ10นาที20นาที30นาทีจนถึงแบบว่า base note หรือว่า skin scent อะไรเงี้ยก็เป็นกลิ่นที่แบบดีมากๆแล้วก็ผมคิดว่าถ้าคุณไปเดทอ่ะผู้หญิงมีโอกาสที่จะชอบคุณมีความประทับใจกับคุณได้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวแต่ว่าน้ำหอมมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะที่จะทำให้เวลาไปเดทหรือว่าไปแบบ ไปการที่เราจะไปสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราไปด้วยเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการแต่งตัวด้วยในเรื่องของแบบทรงผมหรือว่าในเรื่องของ หลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะรองเท้าการแต่งตัวอะไรทั้งหมดน่ะน้ำหอมก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันในแต่ละสถานการณ์เนาะก็อยากจะให้ แต่ละคนได้ลองก่อนแล้วก็ เราดูว่าเราเหมาะกับกลิ่นแบบไหนเราแบบอยากจะฉีดกลิ่นนี้ไปกับสถานการณ์ไหนเนาะซึ่งตัวนี้มันเหมาะกับสายไปเดทหรือว่าไปงานสำคัญสำคัญงานพิธีการเป็นกลิ่นที่ราคาค่อนข้างจะแพงแต่ว่าถ้ามีได้ก็ค่อนข้างจะดีอาจจะฉีดแค่งานพิธีการหรือว่าอาจจะฉีดใส่ไปเดทอย่างเดียวผมคิดว่า คุณจะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงกลับมาแน่นอนนะครับสำหรับตัว Parfums de Marly Layton นะครับก็คลิปน้ำหอมที่สายปาร์ตี้สายโรแมนติก ไม่ใช่สิเป็นน้ำหอมสายโรแมนติกนะครับที่น่ากอดน่ากินในปี 2020 เนี่ยผมก็มีจัดให้ 5 ตัวเลยนะครับถ้าชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะลองกลิ่นไหนก็ไปลองกันได้เลยนะครับเป็น 5 ตัวที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆในปี 2020 นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามหรือว่าไปกด follow ใน Instagram ผมได้แล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ ก็ขอบคุณเสื้อผ้าจาก asuwear ด้วยนะครับเป็นร้านเสื้อผ้าที่ดีมากๆแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเสื้อผ้าแบบโปร่งๆครับเป็นเสื้อผ้าที่พลิ้วๆใส่สบายมากๆเหมาะกับอากาศร้อนเมืองไทยมากๆเลยนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ